ครับผมสวัสดีครับเพื่อนพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัด NSR นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู คันนี้กันครับผม คันนี้เป็น N S หนึ่ร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ หรือว่า N ตากลมนะครับลูกค้าจากร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเสลภูมิครับผม ก็ส่งมาทำเครื่องปรับเซตจูนระบบ ช่วงล่างเบรก เบรกหน้าเบรกหลังระบบไฟ ลูกปืนล้อหน้าล้อหลังอะไรต่างๆนะครับเซตทั้งคันนะครับเซตทั้งคันไม่ได้ทำอย่างเดียวคือสี นะครับส่วนสีฝาเครื่องเนี่ยผมทำใหม่ นะครับ ดูดูรอบก่อนนะครับอันนี้คันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันนะอันนี้ผมล้างให้ใหม่ ก็จะได้ประมาณนี้ไม่ได้ขัดเงาไม่ได้อะไรนะล้าง น้ำยาล้างจานทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็ เบรกหน้าเบรกหลังก็ เซตให้ใหม่หมดนะลูกปืน อะไรต่างๆนะครับระบบไฟ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ รถเป็นรถสีเดิมนะครับก็จะมีอะไร ผิด เพี้ยนจากเดิมไปหน่อย นะครับ แต่เป็นรถสีเดิมทั้งคันโครงอะไรต่างๆทั้งคันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันนี้เปลี่ยนไปกี่ กี่รายการนะครับคันนี้เปลี่ยนไป เกือบหกสิบรายการนะครับเกือบหกสิบรายการ นะครับเปลี่ยนไปเกือบหกสิบรายการก็จะมี เครื่องทำทั้งตัวนะครับเครื่องเครื่องทำทั้งตัวเปลี่ยน อะไหล่ทั้งตัวนะครับซีลสิบสองตัวเปลี่ยนใหม่หมดครับ ใช้เป็นอะไหล่เทียมนะครับแต่เป็นเกรดดีที่สุดเท่าที่ผมมี นะครับเป็น ยี่ห้อ เหมือนกันกับ ยี่ห้อแท้เลยนะครับแต่เป็นเราซื้อข้างนอกเบิกนอก เบิกนอกศูนย์มันก็จะราคาถูกกว่านะครับซีลสิบสองตัว ก็มาไล่กันที่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ทำ ก้านสูบนะครับลูกสูบสลักสูบกิ๊บล็อกลูกปืนข้างข้อนะครับ ก็ลูกปืน balancer นะครับ ลูกปืน balancer เป็นแท้ ส่วนลูกปืนต่างๆก็เป็นนาชิอย่างดีนะครับ ก็เป็นลูกปืนเจ็ดเม็ดลูกปืนข้างข้อเจ็ดเม็ดเท่ากันกับของแท้เลยนะครับเป็นเม็ดใหญ่ นะครับ ก็เปลี่ยน นะครับลูกปืนก้านสูบ อ่าลูกปืนปลายก้านพูดผิดลูกปืนปลายก้านมันมาจะมันมันจะมากับชุดก้านตัวนี้เป็นก้านเทนกินะครับก้านแบบดีเลยอย่างดีเลยนะครับ ก้านเทนกิก็ไม่ถึงพันนะครับรวมอัดก้านรวมอะไรก็ไม่ถึงพันก็ใช้ดีอยู่นะรถแข่ง หลายๆสำนักเขาก็ใช้กันอยู่นะครับรุ่นชักสั้นนะ อ่ารุ่นรุ่นชักสั้นเขาจะใช้ก้านก้านประมาณนี้ ยี่ห้อเทนกิ ก็ลูกปืนข้อซ้ายข้อขวาก็ใช้นาชินะครับส่วนลูกปืน balancer ด้านซ้ายด้านซ้ายเนี่ยผมเบิกแท้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ย จำเป็นมากๆนะครับ สำคัญมากใช้ของเทียม มันจะหอนได้นะครับ ครับ อันนี้ลูกปืนกดคลัตช์ก็ก็เปลี่ยนใหม่นะลูกปืนกดคลัตช์เปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้มันผมเช็คแล้วนะครับแล้วก็ซีล สิบสองตัวก็จะมีซีล เอ่อข้อซ้ายซีลข้อขวาซีลจานฟ้าเอ่อซีลข้อซ้ายซีลข้อขวาซีล balancer นะครับ ซีลปั๊มน้ำซีลแกนปั๊มน้ำซีลแกนสตาร์ทซีลแกนกดคลัตช์ซีลสเตอร์ซีลแกนเกียร์อะไรพวกนี้นะครับ ซีลแกนวาล์วซีลปั๊มสองทีนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยสิบสองตัวนะครับซีลทั้งเครื่องก็จะมีอยู่สิบสองตัวนะครับ ไม่รวม O-ring นะ O-ring ฝาสูบกับ O-ring ปั๊ม ทู ที นี่คนละตัวกันนะ อ่า พวกน้ำมันเครื่องพวก น้ำยาหม้อน้ำอะไรต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับหัวเทียนอะไรพวกนี้นะครับหม้อน้ำนี่ผ่าล้างใหม่นะครับหม้อน้ำ เพราะว่า ตันมากแล้วก็หม้อน้ำลูกนี้ไม่ดีแล้วผุแล้วนะครับ ก็ซีลโช้คหน้าซีลโช้คหน้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะน้ำมันอัดน้ำมันใหม่นะครับปั๊มเบรกบนนะครับปั๊มเบรกหน้า นะครับ นี่ปั๊มเบรกบนเนี่ยเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับไม่ได้เปลี่ยนปั๊มนะ นี่ครับ อันนี้แต้มสีไว้ก็คือเรา ทำ อะไรแล้วก็แต้มไว้นะครับเผื่อคนอื่นมาต่อทีหลังจะได้ไม่ลืมนะครับจะได้ไม่งง นะแต่ถ้าทำคนเดียวก็ มันก็อาจจะจำได้นะแต่นี่ทำหลายคนลูกน้องมาช่วยก็เราจะเน้นว่าขันตัวไหนแต้มตัวนั้นเลยครับ อ่านะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับแบตเตอรี่ แกนปั๊มน้ำมันแตกนะครับก็เปลี่ยนใหม่แกนปั๊มน้ำนะครับชุดเฟืองปั๊มน้ำประเก็นชุดใหญ่ก็ใช้เป็นของสตรอเบอรี่นะครับ ประเก็นชุดใหญ่ ใช้เป็นของสตรอเบอรี่ ก็ดีที่สุดนะครับ อ่า นะครับแล้วก็ พวกพักเท้าหลังนะครับพักเท้าหลัง นะครับสายวัดรอบนะครับสายทูทีนะครับสายทูทีเปลี่ยนทั้งสองเส้นเลยแต่ใช้เป็นสายน้ำมันอย่างดีนะครับไม่ได้เบิกแท้เพราะว่าถ้าเบิกแท้ก็หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ ครบชุดนะครับ ก็มันจะบานปลายนะครับไส้กรองอากาศนะครับไส้กรองอากาศเดือนใหม่ใช้ของเทียมครับผมร้อยกว่าบาท ครับผมนมหนูเน้นเบานมหนูน้ำมันนะครับ อ่าแล้วก็บูชโชคหลังบูชโชคหลังเปลี่ยนใหม่นะครับบูชโชคหลัง เห็นไหมครับ จะเห็นเห็นรอยผมอัดบูชออก นะ นี่ นี่ข้างในเนี่ย อัดเองทำเองนะครับผมทำเองนะ นะครับก็ผมก็จะเลือกตัวที่มันฟิตฟิตดีๆนะครับตัวไหนมันหลวมผมก็ไม่ไม่ใส่ เพราะว่าของเทียมมันจะมีบางตัวที่ หลวมอะไรพวกนี้ใส่ไปก็ไม่ไม่มีไม่ไม่ดีนะ ก็อัดเองทำเองนะครับผมผมทำเอง นะครับ <coughs> ก็ กรองเบนซินนะครับกรองเบนซินนอกถังกรองเล็กนะครับ พวกสายน้ำมันนะครับแล้วก็สายโช้คคาบูนี่เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วเพราะว่ามันอ่ามันหักนะครับแล้วก็แตรเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าอะไรระบบไฟก็แตร รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับใส่แบบปรับได้นะครับเพื่อที่จะให้มันปรับ ให้มันกระพริบเร็วขึ้น นะครับผมหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ อันนี้หลอดไฟหน้านะหลอดไฟหน้าก็ใช้สแตนเลย์อย่างดีเลยนะครับ อ่าน็อตชุดสีก็เบิกแท้ของเวฟเลยนะ อันนี้เบิกแท้ของเวฟมาใส่เลยนะครับจะมาพร้อมกิฟต์ นะครับ ก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับแต่จะเป็นสีดำแค่นั้นแหละ เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นสีชุบซิงค์นะครับซิงค์ขาว นะครับ ถ้าจะเบิกน็อตแท้มันก็แพงนะยี่สิบบาท ถ้าเบิกน็อตสแตนเลสก็จะประมาณยี่สิบบาทเหมือนกันนะ ก็งบประหยัดเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ชิวไม้ชิวบางไม้ก็นี่ ใช้ของเทียมครับผมไม่แพ้ <laughs> ของเทียมนะครับ อ่า นะครับแล้วก็ พวกลูกปืนล้อหน้าล้อหลังนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับลูกปืนล้อหน้า แตกหลวมก็เปลี่ยนนะครับลูกปืนล้อหลังหลวมแล้วก็เปลี่ยนนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็พวกสีฝาเครื่องสีเสื้อฝาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวรถกันเลยนะก็รายละเอียดประมาณนี้ห้าสิบกว่ารายการนะครับเกือบหกสิบ ก็มาดูเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องกันก่อน อ่านี่ครับ เรื่องทำสีให้ใหม่คันสตาร์ทนี่ผมซ่อมให้ใหม่นะครับจากที่หลวม อ่าที่ขี่ไปแล้วมันอ้าออกก็ซ่อมให้ใหม่นี่ซ่อมให้ใหม่ ก็ประเก็นอย่างดีครับ ดูรายละเอียดการทำ อ่าผมขันตรงไหนแต้มตรงนั้นนะครับก็คือ เก็บรายละเอียดให้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่สายวัดรอบเป็นใหม่ พักเท้าหลังครับผม ระบบเบรกนะครับนี่ระบบเบรกก็ทำการถอดแล้วก็มันยังใช้ได้อยู่ก็ถอดล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้พวกนี้เห็นไหมผมขันตรงไหนก็ ก็แต้มตรงนั้นนะครับ ซีลโช้คหน้าครับผมดูซีลโช้คหน้า เปลี่ยนแล้วนะแต่ลูกใหม่แต่อย่างดีเลยนะครับลูกใหม่ ซีลโช้คหน้านะครับคันนี้ จานหน้าคดนะครับจานหน้าคดเวลาเบรกมันจะจึ๊ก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 มันเป็นกระตุกกระตุกหน่อยนะจานหน้าคดถ้าอยากให้หายก็เปลี่ยนจานหน้านะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดหมดครับผมประมาณนี้ สีเสื้อฝาหม้อน้ำนี่ผมทำให้นะ หม้อน้ำก็ผ่าล้างแล้วก็ทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับ แต่หม้อน้ำนี่สภาพ ไม่ค่อยดีนะ นี่ทำสีครับผม มีคราบหน่อยนะ อ่าเพราะว่าจอดนานเพื่อเพื่อเพื่อที่จะทดสอบนะครับ นี่ครับผม อ่า บางโซ่นี่ก็ใส่ให้ใหม่ พวกน็อตพวกนี้ก็ไม่ได้คิดนะครับ ใส่ให้ฟรี น็อตที่ผมมี นะครับ คันนี้ทำเครื่องแล้วก็จูนด้วยนะครับ จูนใหม่ด้วยนะครับ นี่สายโช้คใหม่ ของเทียมนะครับ การจูนของผมก็คือจะเริ่มตั้งแต่ถังเลยครับผม ถังสะอาด ดูดฝุ่นอะไรออกหมด แล้วก็ล้างก๊อก ล้างก๊อก เปลี่ยน สายน้ำมัน แล้วก็ใส่กรองทูทีให้นะครับ อ่า ใส่ป้องกันไว้นะครับ ระบบสองที่ล้างถัง เอ่อ ล้างถังทูที นะครับ ล้างไส้กรองอะไรต่างๆ แล้วก็รัดสายอะไรให้มันดีไม่ให้มันรั่วครับ ก็การจูนรถของผมก็จะเริ่มตั้งแต่ระบบน้ำมัน แล้วก็ระบบหล่อลื่นเลยนะครับ ไม่ได้ทำเฉพาะจูนแต่ไม่ไม่ได้ล้างแค่คาบูแล้วก็จูนนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนน้ำหนูเปลี่ยนอะไรใหม่หมด นะครับประมาณนี้ คันนี้ถ้าใครดูคลิปที่ผมลงคลิป ก่อนหน้าที่ผมจะซ่อมทุกคนจะได้ยินเสียง ว่าเสียงมันดังแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเสียงกันครับ นี่แบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวฟังเสียงมอเตอร์วาล์วนะครับ โอเค วาล์วทำงานนะครับผม หม้อน้ำผ่าล้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูหม้อน้ำว่าสภาพมันเป็นเยอะแค่ไหนผมปะแล้วปะอีกนะครับ มันรั่วเยอะ อ่า สตาร์ทง่ายนะครับผม เรื่องเงียบๆครับใสๆเลยครับผม อ่า คนละคันเลยครับ คนละคันเลยกำลังเครื่องอะไรต่างๆก็คนละคันเลย ส่วน ความคงทนก็อยู่ที่คุณภาพอะไหล่นะตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าลูกค้ามีงบที่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งไว้เยอะ ก็ใช้อะไหล่เกรดดีเอานะครับ มีแท้อย่างเดียวก็คือลูกปืน balancer ด้านซ้ายนะครับ ที่ใช้แท้ นอกนั้นก็จะเป็นอะไหล่เทียม เทียมของผมก็จะใช้เกรดดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้อะไหล่เทียมแบบ แบบไม่มีเกรดไม่ไม่มีคุณภาพนะครับอันนั้นไม่ดี เพราะว่าจากที่ผมทำมานานๆแล้วผมก็จะ มีประสบการณ์นะครับ ถ้าจะทำตามลูกค้าสั่ง หรือซื้ออะไรมาให้บางชิ้นผมก็จะไม่อยากใส่ให้เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ฟังเสียงครับนิ่งๆเลย ก็เทสไปประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่สายไมค์อันนี้เพิ่งใส่สายไมค์ แล้วก็เทสมาประมาณอ่ะนี่ นี่ สิบเอ็ดโลนะครับ รวมแล้วก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบกว่าโล เทสไปรวมแล้วยี่สิบกว่าโลนะครับ เสียงนิ่งๆครับผม โซ่ก็ปรับตั้งให้ใหม่เพราะว่าได้ถอดล้อแล้วเราก็ตั้งโซ่ให้อะไรเรียบร้อยไปเลย การสตาร์ทเบรกอะไรต่างๆเดี๋ยวมาดูระบบไฟครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องมันไปก่อนนี่ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา ตัวนี้ลูกค้าเบิกอันนี้มาผมก็ทำการตัดต่อสายไฟบัตรกีให้นะครับไม่ได้ต่อแบบเอามาพัน ใส่กันนะผมจะใช้บัตรกีครับผมบัตรกีแล้วก็เทปพันสายไฟ สาม เอ็ม พันทับอีกทีหนึ่ง เออเดี๋ยวไฟเลี้ยวซ้ายครับผม นี่ ครับผม ลูกค้าเบิกไฟมาให้นะครับ เอ่อดูไฟหน้า อันนี้ไฟสูงต่ำ ไม่ไม่อ่าเรากดสูงเป็นต่ำกดต่ำเป็นสูงผมก็สลับสายให้นะฮะอันนี้ถูกแล้วนะ อ่ามันเป็นที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟตรงรุ่นมันจะแพงมากหลอดละร้อยกว่า บางบางเจ้าขายหลอดละสองร้อยกว่า แต่ผมก็ใช้เป็นหลอดสแตนเลส หลอดไฟทั่วไปจะได้เวลาเปลี่ยนขาดแล้วจะได้ไม่แพงหลอดละหกสิบบาทเองนะครับ รวมเปลี่ยน รวมเปลี่ยนนะ อ่านี่ อันนี้ไฟ สูงต่ำติดหมดพาสซิ่งก็ติด อ่านี่ อ่าดูมือผมกับไฟนะมันจะสัมพันธ์กัน อ๋อลืมให้ดูไฟหรี่ด้านท้ายนะครับ อ่าไฟหรี่ด้านท้ายเดี๋ยวดูไฟเบรกครับผม อ่านี่ไฟเบรกหลังนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูไฟเบรกหน้า อ่ามันจะ <laughs> เวลาเบรกหน้าแล้วก็เอามือมาถ่ายเนี่ยมันจะลำบากหน่อยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม นี่เบรกหลังนะครับนี่นี่เบรกหลังเบรกหลังก็จะง่าย ครับผมโอเค มานี้ครับ อ่าติดหมดอ้อแตรลืมแตร อ่า เห็นไหมครับ ดังๆเลยชัดๆมานี้เดี๋ยวเรามาเบิ้ลฟังเสียงกันนิดหน่อยอันนี้ผมจะไม่เบิ้ลมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไหล่เทียมเราก็ไม่อยาก เบิ้ลมากเดี๋ยวให้ run-in ไปก่อน อ่าตอนนั้นวัดรอบไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็วัดรอบขึ้นแล้วเกณฑ์น้ำเอ่อเกณฑ์ความร้อนขึ้นเกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้นนะครับลูกลอยเสีย test แล้วลูกลอยไปที่ลูกลอยก็ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังนะครับเพราะว่างบจะบานปลายไป เออยังมี balancer หอนหน่อยเพราะว่ายังใช้ balancer เดิมอยู่ นะครับเปลี่ยนแต่ลูกปืนด้านซ้ายนะครับ แต่ก็ดัง แค่นี้ก็ไม่ถือว่าดังมากนะก็เราทำตามงบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหม้อน้ำดีกว่า ที่ผมว่ามันปะ อ่าซ่อมเยอะๆ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นรอยปะรอยเชื่อมไหมครับ เทียบเลย นี่ นี่ตั้งแต่นี่สุดนี่เลยครับเพื่อนๆอันนี้น้ำผมล้างนะไม่ใช่น้ำอ่าไม่ใช่น้ำหม้อน้ำนะครับเพราะว่าผมเติมน้ำยาหม้อน้ำถ้าเป็นหม้อน้ำยาหม้อน้ำรั่วจะเป็นสีเขียวนะครับผม อ่าจะเป็นสีอันนี้ก็เป็นน้ำที่ผมล้าง รั่วจนสุดเลยครับฝั่งนี้รั่ว รั่วจากจากฝั่งนู้นมาจนถึงฝั่งนี้เลย รั่วเพียบเลยดูข้างบนครับ แล้วดูข้างบนผม เห็นไหมเพื่อนๆนี่ก็รั่ว นี่ก็รั่ว ฝั่งนู้นก็รั่วข้างในก็รั่ว ดูรอย รอยเชื่อมเพียบเลย นี่ นะครับก็หม้อน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ ต้องบอกลูกค้าไปก็ประมาณนี้ดู นี่ก็รั่ว ฝั่งนี้ก็รั่วนะครับ เออก็มันก็เนาะนะตามงบครับเราจะไปทำเกินงบมันก็จะบานปลายไปครับเพื่อนๆก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับคันนี้ลูกค้าขนมาเองเลยนะครับจากร้อยเอ็ดครับผมลูกค้าทนใช้มาแบบเสียงดังกังวานเสียงแบบ เหมือนเครื่องจะพังนะครับข้อเหวี่ยงอะไรสีแคล้งไปหมดเลยอันนี้ผมก็แก้ให้นะครับ ก็ใช้ยาวๆครับทีนี้ เสียงใสๆเดินนิ่งๆครับความร้อนเย็นๆ แต่ถ้าวิ่งไกลๆหรืออากาศร้อนๆก็จะมีความร้อนขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่า หม้อน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว <laughs> เราไปแยงเยอะเดี๋ยวมันจะผุเดี๋ยวมันจะรั่วไปใหญ่ นะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม อ่าขอไม่เร่งเยอะนะครับเพราะว่าเป็นอะไหล่มันอะไหล่เทียมเราขอให้รันอินให้มันครบ พันกิโลก่อนดีกว่าค่อยวิ่งเร็วหรือใช้รอบสูงๆนะครับ <laughs> ก็อะไหล่เทียมเราก็พยายามทนุถนอมมันก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่ไว้วางใจ ขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับ อ่านะครับที่ไว้วางใจส่งรถส่ง ขนรถมาส่งให้ผมทำถึงที่เลยผมก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับในงบประหยัดครับผมรวมทั้งหมดเลยทั้งคันอะไรเนี่ย รวมค่าแรงรวมอะไรเนี่ยตกไปก็หมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับก็ เครื่องก็หลายพันแล้วครับผมเฉพาะเครื่องหลายพันแล้วนะ แล้วรวมทำข้างนอกอีกทำหลายอย่าง นะครับ ก็ทำเป็นอาทิตย์นะครับ ข้างนอกนะภายนอกภายนอกตัวรถทำเป็นอาทิตย์นะ นี่สายวัดรอบเบิกใหม่เลยนะครับนี่ของอย่างดีเลยครับผม อ่ารหัสเก้าร้อยก็จริงแต่ก็ใส่ตากลมได้นะครับ รหัสตาเหลี่ยม ใส่ตากลมได้ความยาวเท่ากัน ประมาณนี้ครับผมเบรกนิ่งๆ จากเดิมที่เบรกจมมาก็ทำให้ใหม่อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ทำไปเยอะนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชม เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณทุกยอดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆออกมานะครับใครสนใจทำรถ ส่งเครื่องส่งอะไหล่ส่งรถมาทำสั่งอะไหล่มือหนึ่งก็เบอร์โทรใต้คลิป เพจไลน์อะไรต่างๆผมไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆอ่าเบอร์โทรอะไรต่างๆมีอะไรโทรมาได้เลยครับโทรย้ำๆหน่อยเวลาผมทำงานก็จะไม่ค่อยได้รับสายเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับผม อ๋อลูกค้าน่าจะมาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ